นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอเล่นบ้านลมของเด็กชายกิ่งแก้วนะครับ เล่นบ้านลมที
วางเลยครับวางวางวาง่
งานวุฒากาศแฟร์นะครับงาน
เลยครับแล้วก็วางที่หมายเลข
สินค้าราคาถูกนะครับ
ยี่สิบครับวางไปที่หมายเลขยี่สิบ ยี่สิบนะครับวางไปที่หมายเลขยี่สิบ ดูแล้ววางลงไปเลยนะครับหมายเลขต่อไปครับหมายเลข ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับสองกับสี่ นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะ หมายเลขต่อไปหมายเลขยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ดูดีๆนะครับดูดีๆยี่สิบสองนะดูให้ดีๆยกนะ ยกยก หมายเลขต่อไปครับหมายเลขยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สองกับเก้านะ ดูแล้วมานะครับหมายเลขยี่สิบเก้า ดูดีๆนะครับยี่สิบเก้านะ ยก หมายเลขต่อไปครับหมายเลขห้า เลขห้าครับหมายเลขห้า ดูแล้ววางนะครับไม่มีนะครับวาง เลขห้าแล้วดูดีๆนะครับหมายเลขห้า ดูให้ดีๆนะเลขห้า หมายเลขต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดครับหมายเลขสิบเจ็ดดูแล้ววางลงไปเลยนะครับหมายเลขสิบเจ็ด ยังเงียบกันอยู่นะครับสิบเจ็ดก็ยังเงียบอยู่ ยก หมายเลขต่อไปครับหมายเลขสี่ เลขสี่ครับเลขสี่ ยังเงียบอยู่เลขสี่ หมายเลขต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม ยี่สิบสามไม่ได้นะครับไม่ได้สีข้างๆได้นะไม่ได้ สิงโตต้องยืนกันนะครับยกครับ หมายเลขต่อไปครับหมายเลขแปด เลข